ไอ้เรื่องนี้ ร้องก็ร้องไปผมก็ทำในแผ่นดินไทยผม
อ๋อ
ก็มีพี่น้องทหารที่เข้าเวรเข้ายามอยู่ถูกไหมเขาก็มันก็ล้า ผมก็ช่วยให้พี่น้องทหารเนี่ยตื่น
อ๋อ
ใช่ไหม ทำไมอ่ะ ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลยอ่ะก็มันทำในบ้านผมอ่ะแผ่นดินผมอ่ะ
ครับ
อยากจะฟ้องอะไรฟ้องไปผมไม่มายไม่แคร์นะเรื่องนี้คือมันอยู่ที่เขา เราไม่เจรจาอยู่แล้วถ้าเขาขอเจรจามาแล้วเขามีความจริงใจคือไม่ต้องคลุมเครือทำหนังสือมาแบบคลุมเครือแบบ ขอประชุมแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ถูกไหมแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะ
อืม
ไอ้เรื่องที่เราขอไปอ่ะยังไม่รู้เลย คุณจะคุยเรื่องนี้ไหมล่ะ ถ้าคุยเรื่องนี้มันก็จบไหม
อืม
แต่มาเพื่อขอเชิญประชุมไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
อืม
ก็กรอบเรื่องมันมีอยู่แล้วนะเอาจริงๆ
ครับ
แต่ว่ามันก็น่าจะเอื้อนเอ่ยมาหน่อย ถูกไหม ก็เกรงว่ามันไปแล้วมันจะฟาวเหมือนทุกครั้งอ่ะไม่ได้อะไรขึ้นมา
ครับ
ปฏิเสธหมดยื่นข้อเสนอไป แล้วมัน จะเดินหน้าต่อกันยังไง